สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ของประเทศอังกฤษนะจ้า วันนี้เช่นเคยจ้า มาเดินออกกำลังกายนะจ้า พอดีเห็นผลไม้หรือว่าลูกไม้อะไรไม่รู้ชื่อเหมือนกันจ้ะ เป็นสีเหลือง ก็ลูกเขาก็จะอยู่ทนทานนานมากเลยจ้ะ ผ่านทุกทีก็เห็นทุกครั้ง สีเหลืองอร่ามสวยงามมากเลยจ้ะ พุ่มก็ใหญ่นะจ๊ะ ในบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้ ก็จะมีลูกผลไม้ชนิดนี้ มีหลายที่หลายแห่งนะจ๊ะทุกคนจ้า แต่ในที่นี่ในพุ่มตรงที่นี่ตรงนี้นะจ๊ะ รู้สึกจะมีพุ่มใหญ่กว่าที่อื่นๆที่ Luan เห็นมานะจ๊ะ ในสวนสาธารณะนะจ๊ะ เดี๋ยวจะขยายให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ ที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะจ๊ะทุกคน ก็มีหลายๆคนเลยจ้ะที่เขามาวิ่งหรือว่าเดินออกกำลังกายกันนะจ๊ะเนาะ แล้วก็จะมีคนพาหมามาเดินด้วยจ้ะ ทางนู้นมันจะเข้าไปลึกๆเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ทุกคนมองเห็นหรือเปล่าจ๊ะทางนู้นนะจ๊ะ พุ่มใหญ่มากเลยจ้ะทุกคน แต่มันก็จะมีต้นไม้อื่นมาบังนะจ๊ะ ลูกเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เป็นพวงจ้ะ พวงหนึ่งก็จะมีหลายลูกเลยจ้า Luan ให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ ไม่รู้ชื่อว่าชื่อผลไม้อะไรสีเหลือง แต่ก็กินไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าไม่เห็นมีคนเก็บเลยจ้า อยู่ทนทานมากด้วยจ้า อยู่นานนะจ๊ะ อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งของสวนสาธารณะนะจ๊ะ